วิธีนะคะ ลดความโกรธทำอย่างไรนะ ซึ่งพี่เป็นคนนั้นนะที่เป็นบ่อยแล้วก็ตอนนี้ไม่เอาแล้วค่ะนะ ให้เราค่ะ ขอบคุณบอกรักตัวเองบ่อยๆนะ อ่ะ ขอบคุณนะ ฉันรักเธอนะหรือแม้กระทั่งสวดมนต์ภาวนานะ ขอให้เธอมีความสุข ขอให้เธอพบแต่ความดี ขอให้เธอมีปัจจัยเลี้ยงดูตัวเองเยอะๆนะ ขอให้เธอหาเงินเก่งๆ เธออยากได้เงินแสนก็ขอให้เธอได้เงินแสน เธออยากได้เงินหมื่นก็ขอให้ได้เงินหมื่นนะคะ อยากได้เงินล้านก็ขอให้ได้เงินล้านนะ ก็คุยกับตัวเองประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ลงมือทำนะ แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นในต่อวันนี้ตัวอย่างเช่นเราไปหาเงินในหนึ่งวันเนี่ย แล้วก็ขอบคุณบอกรักสินค้า ขอบคุณบอกรักตัวเองอยู่บ่อยๆนะคะ แล้วก็แบ่งบุญให้ตัวเองเพื่อมีความสุขนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยากจะบอกเลยว่าอย่างพี่ไปขายสังขยาอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ไม่ใช่ว่าบางทีกับบางวันก็โบ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบวกสูงเลยนะ รู้สึกว่าเราจะขายดีขายหมด มันก็จะหมดแต่ต่างกับกัน ถ้าเราไม่ใส่พลังงานการคิดบวกตั้งแต่ก่อนนอนแล้ว เราต้องสวดมนต์ภาวนาตั้งแต่ก่อนนอนแล้วเช้ามาเชื่อไหมมันจะเฮง จะขายดีจะมีผู้คนมาอุดหนุนเราเยอะเลย แล้วเราในสมุดสวดมนต์เขาก็จะมีสัจจะด้วยนะว่า ถ้าขายดีขายได้แล้วคุณต้องทำอะไรแหละคุณก็ต้องทำบุญเพิ่ม คุณจะซื้อของมาทำบุญให้ท่าน คุณก็ต้องทำมาไหว้ที่บ้านก็ต้องทำหรือแม้กระทั่งทำบุญให้ท่านข้างนอกใส่บาตรเราก็ต้องทำจิตของท่านก็คือจิตของเราค่ะนะแล้วคุณก็จะมีความสุขตลอดไปทีเนี้ยนะเงินก็จะหาง่ายขึ้น เชื่อพี่เถอะนะลองทำเคล็ดลับนี้ดูสำหรับใครที่เป็นคนที่ขี้โกรธเหมือนพี่นะคะโกรธไม่พอดึงเอาอดีตชาติมาด้วยนะคะ นั่นแหละจะทำให้เราไม่ไปถึงไหนค่ะ ต้องระวังตัวเองด้วยนะคะอ่ะแล้วก็อย่าไปทำร้ายใครเขาด้วยนะเราก็ต้องระวังตัวเองด้วยนะกรรมที่ตัวเองคนเดียวไม่พอเรายังไปทำร้ายคนอื่นอีกนะ ก็กรรมคูณสองไปเลยทีนี้ค่ะนะ ก็ระวังด้วยนะ ระวังคำคิดคำพูดของเราอย่าเป็นเหมือนพี่นิดนะอ่ะถ้าคุณเป็นเหมือนพี่นิดคุณก็จะชีวิตไม่ไปถึงไหน พี่อยากจะให้ลูกศิษย์ของพี่ทุกคนค่ะ มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไป ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันได้ พี่ก็ไม่ใช่คนดีมาก่อนหรอกนะ พี่เป็นคนขี้โกรธขี้บ่นขี้โมโห อยู่แต่กับอดีต อยู่แต่กับความเศร้าหมองการคิดบวก คิดลบมาก่อนค่ะ คิดลบรับเรื่องราวลบๆพูดลบๆนะชีวิตเราไม่ดีขึ้นเลยค่ะเพื่อนๆแต่ทางกลับกัน การที่เราคิดดีพูดดีพูดบวกๆอวยพรให้ตัวเองได้เจริญเจริญนะคะ กับเจริญค่ะ แล้วเหมือนกันเวลาลูกค้ามาอุดหนุนของของเรา เราเคยไปเห็นหลวงตาท่านหนึ่งสอนเราว่า ให้อวยพรให้ลูกค้าทุกคนแบบนี้ ขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปนะคะ เราก็เลยลองใช้เคล็ดลับนี้ดูเผื่อว่าบางทีลูกค้าเราเขามาซื้อเราเขาอยากกินนั่นแหละแต่เขาอาจจะทุกข์ใจอยู่ก็ได้นะเผื่อเขาจะมีความสุขไปกับเรา ที่เขาได้มาซื้อของของเรานะเออนะแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายนะคะ